สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกันนะครับกับโรงกลึงส.เจริญชัยนะครับ สาขาที่1นะครับแล้วก็ส.เจริญชัยโลหะกิจนะครับ สาขาที่2นะครับ วันนี้ทางร้านก็จะมารีวิวนะครับ เป็นสาลี่ลากนะครับ บรรทุกอ้อยนะครับ ตัวนี้คัสซีจะเป็นรางน้ำหน้า8นะครับ เสริมด้วยรางน้ำหน้า4นะครับ แล้วก็เพลานะครับจะเป็นเพลา10ล้อนะครับยางเบอร์พันนะครับ2เพลานะครับ8ล้อนะครับ ตัวนี้นะครับขนาดนะครับความกว้างอยู่ที่2เมตร50นะครับความยาว7เมตร60นะครับความสูง2เมตรนะครับ จะมี ที่ยื่นออกมาอีก50เซนนะครับตัวนี้ก็จัดส่งมอบให้กับลูกค้านะครับ เป็นบริษัทน้ำตาลเอราวัณนะครับ ก็อยู่ตำบลนากลางนะครับอำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ เป็น โรงน้ำตาลนะครับเอราวัณนะครับ ทางร้านก็จัดส่งทั้งหมด5คันนะครับ วันนี้ทางร้านก็จัดส่งมาแล้วนะครับ ทั้งหมด3คันนะครับ แล้วก็คันนี้นะครับ คันที่2นะครับ คันที่3นะครับ ก็เพิ่งมาถึงนะครับ จะเป็นคันที่3นะครับ ขนาดความยาวนะครับอยู่ที่7เมตร60นะครับ เพลาจะเป็นเพลา10ล้อนะครับยาง เบอร์พันนะครับ8ล้อนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจก็สามารถโทรติดต่อสอบถามได้นะครับ ที่โรงกลึงส.เจริญชัยนะครับ สาขาที่1นะครับ แล้วก็ส.เจริญชัยโลหะกิจนะครับ สาขาที่2นะครับ ก็สามารถโทรติดต่อสอบถามได้นะครับ ทั้ง2สาขานะครับ ไม่ว่าจะเป็น สาขาที่1แล้วก็สาขาที่2นะครับ วันนี้ทางร้านก็จัดส่งนะครับ ทั้งหมด3คันก่อนนะครับ แล้วก็เหลืออีก2คันนะครับ ส่งมอบให้กับบริษัทนะครับ น้ำตาลเอราวัณนะครับ อยู่ที่อำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ เป็นโรงน้ำตาลนะครับ วันนี้ทางร้านก็ต้องขอรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับวันนี้โรงกลึงส.เจริญชัยนะครับ สาขาที่1นะครับ แล้วก็ส.เจริญชัยโลหะกิจนะครับ สาขาที่2นะครับ วันนี้จะมารีวิวนะครับ เป็นสาลี่บรรทุกอ้อยนะครับ ขนาด ตัวรถนะครับอยู่ที่ขนาดความกว้างนะครับ2เมตร50นะครับ ความยาว7เมตร60นะครับ ความสูง2เมตรนะครับ แล้วก็มี หน้ายื่น ออกมาอีก50เซนนะครับจะมีโซ่ให้ด้วยนะครับ แล้วก็เพลาจะเป็นเพลา10ล้อนะครับ ยางพันนะครับ2เพลา คัสซีจะเป็นคัสซีรางน้ำหน้า8นะครับเสริมด้วยรางน้ำหน้า4นะครับ วันนี้ก็จะส่งนะครับทั้งหมด5คันนะครับวันนี้ทางนั้นก็จะส่งมอบให้กับลูกค้านะครับ บริษัทน้ำตาลเอราวัณนะครับอยู่ตำบลนากลางนะครับอำเภอ นากลางนะครับจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ ตัวนี้จะเป็นคันที่1นะครับ แล้วตัวนี้จะเป็นคันที่2นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นคันที่3นะครับ